เหลือเงินเยอะขึ้น ณ วันนี้ต้องซื้ออะไรกินบ้าง ที่มันเป็นวิถีชีวิตปกติทำกับข้าว มีอะไรที่ต้องซื้อบ้าง หรือว่าเราสามารถที่จะเดินเข้าไปในไร่ในนาของเรา แล้วก็หยิบออกมาได้
ก็อย่างที่ต้องซื้อเลย ก็คือพวกเนื้อสัตว์อะค่ะ เนื้อหมูบ้างแต่ว่าที่บ้านพ่อเขาจะเลี้ยงเป็ดไว้
อืม ค่ะ
บางครั้งก็ไม่ต้องซื้อแล้ว
ค่ะ
มีปลาในร่องสวน
มีปลาในร่องสวนน่ะค่ะอย่างมะนาวที่บ้านก็จะปลูกเยอะ
อามีปลา
มีมะม่วง
ค่ะ
ทำสวนมะม่วงด้วยค่ะ
มีพริก
ค่ะ
แล้วผักก็จะปลูก
มีอะไรที่ปลูกแล้วเหลือเอามาขายด้วยเห็นมีอยู่
ค่ะ
อืม
แม่ก็จะปลูกผักเยอะ อย่างพริก บวบ มะเขือ จะมีเยอะอะค่ะ
ค่ะ ก็ทำให้เราไม่ต้องอย่างที่ อย่างที่คุณกิมอังบอกว่า
ค่ะ
ณ วันนี้เวลาจะทำ เวลาจะทานเนี่ย ไม่ต้องไปซื้อ
ไม่ต้องซื้อทั้งหมดซื้อน้อยลง
อาซื้อแค่บางส่วนเท่านั้น
ข้าวสารก็สีกินเองค่ะ
ค่ะ ข้าวสารก็สีกินเองด้วย ปลอดภัยแน่ ๆ ด้วย
ค่ะ
ถ้าวันนี้เศรษฐกิจของประเทศล่มสลาย เพราะว่ารัฐบาลสร้างหนี้ให้เรามากมายมหาศาลเหลือเกิน จะมีชีวิตดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองไหม?
โอ้โหผมของผมเองเนี่ยสบายเลยครับ
เป็นยังไงคะ?
ไม่อดตาย
อืม
มีข้าวกิน
ค่ะ
มีผักมีปลาในบ่อไม่มีตังค์สักบาทก็อยู่ได้ครับ
โอ้ ฟังแล้วชื่นใจจังเลย ไม่มีตังค์สักบาทก็อยู่ได้นะคะ
อยู่ได้ครับ
ทีนี้เกษตรกรรายอื่น ๆ ที่จะหวนกลับมาทำแบบนี้ อย่างที่ อย่างที่คุณกิมอังบอกว่า อ่า ณ วันนี้มันมีปัญหาเรื่องของหนี้สินที่มันค้ำคอเกษตรกรอยู่ว่ายังไงก็ต้องทำ แล้วจะแก้ปัญหายังไงล่ะ?
คือวันนี้ในส่วนของพวกเราก็แก้ปัญหาเรื่องหนี้โดยกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรอยู่นะคะ วันนี้คือที่จริงแล้วกองทุนเนี่ยโดย โดย โดยตัวของหัวใจของกองทุนนี้นะคะ แล้วก็ยุทธศาสตร์ของกองทุนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาของเกษตรกรได้เบ็ดเสร็จเลย วันนี้ถ้าเราพูดตรงๆเนี่ยรัฐบาลใช้กองทุนฟื้นฟูเป็น เป็นนโยบายประกาศเป็นนโยบายแห่งชาติโดยที่ใช้ยุทธศาสตร์เนี่ยลงมาแก้ปัญหาให้เกษตรกรทั้งประเทศเนี่ยได้เลย ได้เลย ส่วนเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เกษตรกรนอกจากหนี้สินที่ตัวเองระแวงว่าได้ข้าวน้อยแล้วตัวเองจะใช้หนี้ไม่ได้
อืมใช่
จนกระทั่งตัวเองเนี่ยเป็นโรคจิตเองตัวเองก็ติด ตัวเองก็ติดเคมีอาจจะมากกว่าข้าวอ่ะใช่
เหมือนเสพติด อา ยาเสพติดอย่างหนึ่ง
เหมือนจะมากกว่าข้าวแล้วเป็น เป็น เป็นโรคจิตอ่ะ อุ้ยข้าวไม่เหลืองตายแน่เลยไม่ได้ข้าว รีบเอาปุ๋ยไปใส่
อืม
เพราะปุ๋ยใส่สามวันเขียว
อ
อะไรอย่างเงี้ย คุณทำใจเรื่องนี้ได้เมื่อคุณเข้าสู่กระบวนการแก้ปัญหาเรื่องหนี้แล้วเนี่ย
ื ม
คุณค่อยๆได้ข้าวน้อยลง คุณก็เป็นหนี้น้อยลง ต้นทุนคุณน้อยลงเนี่ย คุณอยู่ได้ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าเฮ้ย ฉันต้องได้ข้าวเท่านี้เท่านั้น อย่างนั้นนะ ถ้าคุณคิดใจคุณเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ย คุณจะทำใจไม่ลง
อืม
และจะทำให้เข้าสู่กระบวนการนี้ไม่ได้ เข้าสู่การเป็นเกษตรกรที่อยู่พอเพียงโดยลดต้นทุนอย่างนี้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วถามว่าที่ผ่านมาเราจากเดิมที่เราเป็นหนี้น้อย แล้วเรายิ่งทำเราเป็นหนี้มากขึ้นมากขึ้นนะ อันนั้นควรจะบอกได้แล้วว่าวิถีทางที่คุณทำอยู่นี้มันผิด วันนี้เมื่อแก้ปัญหาได้แล้วคุณต้องหันกลับไปสู่วิถีเดิมที่พัฒนาได้ แต่ว่าอย่าพัฒนาแบบทำลาย
ค่ะ
พัฒนาแบบส่งเสริมพันธุ์ข้าว แบบใช้บำรุงดินอะไรพวกนี้ได้หมดเลย ใช้รถไถก็ได้ เพียงแต่ว่าคุณต้องลดใช้สารเคมีให้ได้
ค่ะ
ลดต้นทุนให้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ คุณกนกพรคะ ณ วันนี้ทางกลุ่มสามารถที่จะสนับสนุนให้เกษตรกรใช้สารใช้อินทรีย์ในการเพาะปลูก แล้วก็จนได้ข้าวอินทรีย์แบบที่วางอยู่นี้ ข้าวตัวนี้นี่คือมันเป็นอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันมีส่วนผสมของเคมีบ้างอยู่หรือเปล่า
คือต้องบอกก่อนว่าข้าวพวกนี้เป็นข้าวที่เป็นอินทรีย์ แต่ถามว่าได้มาตรฐานอินทรีย์ไหม ยังไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าถามว่าเกษตรกรจะได้มาตรฐานได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามาตรฐานมกทเนี่ยขอยากมาก เนื่องจากว่ามีมาตรฐานตรงที่ว่าต้องมีแนวกันชน ต้องมีบ่อน้ำเอง ซึ่งตรงเนี้ยเกษตรกรเองอ่ะยังไม่มีทุนพอที่จะต้องไปทำขนาดนั้น แล้วพื้นที่บางคนเนี่ยถามว่ามีพื้นที่สามไร่สี่ไร่ห้าไร่เนี่ย
อืม
ถ้าไปทำแนวกันชนด้วยไปขุดบ่ออีกเนี่ย มันไม่พอที่ทำกิน
อืม
มันน้อย
ค่ะ
แล้วทีนี้มันก็มีต้นทุนตรงที่ว่าถ้าของมกทเนี่ยมันมีเรื่องของเงินเข้ามา เพราะว่ามันต้องใช้มีค่าใช้จ่ายในการของมกท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นข้าวอินทรีย์ตรงเนี้ยเราต้องบอกว่าเป็นข้าวที่ปลอดปลอดสาร คือของเราเองเราไม่ใช้เลย
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยมีความซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคที่ถามว่าณปัจจุบันเนี้ยเป็นแบรนด์เรามีทั้งหมดเนี่ยสามสี่แบรนด์
ค่ะ
คืออันเนี้ยเป็นแบรนด์ของเกษตรกรอินทรีย์ที่อยู่ในสุพรรณบุรีที่เป็นเครือข่ายกัน
ค่ะ
สี่ห้า เครือข่าย คือมันมีหลายหมู่บ้านที่มารวมกันแล้วเป็นเกษตรอินทรีย์ ก็จะมีแบรนด์หนึ่ง อีกแบรนด์หนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนที่เป็นเพลินข้าวบ้าน อันนั้นจะเป็นแบรนด์ที่อนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นเมือง
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นของกลุ่มกองทุนฟื้นฟู ซึ่งมันก็จะเป็นข้าวเกษตรกรที่เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างพวกเราเนี่ยที่เป็นสมาชิกในกลุ่ม แล้วเราจัดทำขึ้นมา ก็คือทุกคนในกลุ่มเนี่ยต้องทำอินทรีย์ทั้งหมด อันนี้ต้องเสริมพี่กิมอังอีกนิดนึง
ค่ะ
คือที่พี่กิมอังบอกว่าจริงๆแล้วถ้ารัฐบาลยกให้พรบกองทุนฟื้นฟูเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติได้เพราะอะไร เพราะว่าในกระบวนการของกองทุนฟื้นฟูเนี่ยมีช่วยเหลือเรื่องหนี้ และปัจจัยที่สำคัญคือมีการฟื้นฟูเกษตรกร โดยให้เกษตรกรเนี่ยกลับไปใช้เกษตรอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจัยเหล่านี้บางครั้งเนี่ยรัฐบาลมองไม่เห็น
ไม่ได้สนใจไม่ใช่มองไม่เห็น
แล้วก็ไม่มีใครไม่มีไม่พูดง่ายๆไม่มีใครสนใจเรื่องพวกนี้
ค่ะ
แต่แม้แต่เรื่องหนี้ของเกษตรกรที่เดินอยู่ทุกวันนี้ ก็ยังไม่มีใครให้ความสนใจ ไม่ให้ความสำคัญกับเกษตรกรที่เสียที่ดินไป
ค่ะ
แต่กลับมีเกษตรกรอย่างพวกเราเนี่ยรวมกลุ่มกัน แก้ไขปัญหา เพื่อให้ที่ดินของเกษตรกรเนี่ยมันอยู่ในมือของเกษตรกร เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยต่อไปถึงชาวนาเราเนี่ยจะมีพื้นที่ไม่เยอะ คนละห้าไร่สิบไร่ แต่เขามั่นใจได้ว่าในวันหนึ่งที่มีเศรษฐกิจที่มันอาจจะไม่มีอาหารกิน แต่พวกเขากินได้อยู่ได้
อืม
มีอาหารกินทุกอย่าง เพราะว่าณปัจจุบันในกลุ่มหรือในเครือข่ายของเราที่เราทำกันอยู่มาเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ทุกคนเก็บข้าวไว้กินเอง
ค่ะ
มีผักข้างรั้ว มีปลาอยู่ในบ่อ
ปลาอืม
มีไก่อยู่ในบ้าน
อืม
เพราะว่าวิถีเดิมเนี่ยมันกลับมา
ค่ะ
พอกลับมาปุ๊บเนี่ยวิถีทางของวัฒนธรรมพื้นบ้าน มันก็จะเริ่มกลับมาเรื่อยๆ
อืม
อย่างกลุ่มพวกเราเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มกลุ่มเราเครือข่ายเราอย่างของหนูพวกเราพี่จินดาเนี่ย
ค่ะ
เราทำเป็นเครือข่าย ซึ่งเรามีวัฒนธรรมเก่าๆกลับมาอย่างเช่น เรามีรื้อฟื้นการตำขนมจีนการทำขนมกง
ค่ะ
การกวนเยศาสตร์ วิธีการลงแขกเกี่ยวข้าว
ค่ะ
ซึ่งเราพยายามที่จะรื้อฟื้นวัฒนธรรมเก่าๆกลับมา แต่มันก็ได้ผลค่ะเพราะตอนนี้พี่น้องกลับมาเป็นเหมือนเครือข่าย
อืม ค่ะ
เรามาช่วยบ้านนี้ เรามาช่วยวันเนี้ยเราไปช่วยหมู่บ้านนี้ อีกรอบหนึ่งที่มีหมู่บ้านของพี่จินดาเนี่ยอยู่คนละหมู่บ้านกับหนู
ค่ะ
เราก็ไปช่วยหมู่บ้านพี่จินดา
อืม
ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนกับว่าเราเราได้ลงแขกกันแล้ว เราเหมือนกับ
เราได้ทำความรู้จักกันด้วยอืม
กลับมาจับมือ ใช่เรากลับมาจับมือกันกับแบบเกษตรกร
เราอาจจะขาดอะไรไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านนั้นมี
ใช่
หมู่บ้านนั้นขาดอะไร ก็เป็นการแลกเปลี่ยนกันไป มันก็คือจริง
ใช่ค่ะ
ๆ แล้วมันก็เป็นวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แล้วมันก็สวยงามนะ
ใช่
แต่ว่าสำหรับคนในปัจจุบันอาจจะมีชีวิตที่เร่งรีบ ปากกัดตีนถีบ มากจนเกินไปค่ะคุณกิมัง
คือเรื่องหนึ่งคือเรื่องหนึ่งที่ธรรมดาแล้วเมื่อก่อนนี้ครอบครัวชาวนาจะอยู่กันสามสี่คนห้าคน
ค่ะ
ก็คือลูกหลานอยู่และอยู่เป็นครอบครัวใหญ่
อาใช่เป็นครอบครัวใหญ่
มันก็มีการลงแขกกันได้ได้ง่ายในสมัยก่อน พอมาถึงปัจจุบันก็จากปัญหาต่างๆเนี่ยกลายเป็นคนแก่อายุ
เข้าเมืองทำงาน
อายุห้าสิบหกสิบแล้วก็มีโรคประจำตัวก็จะจ้างจ้างหมดจ้างทุกอย่างมันทำให้การวัฒนธรรมเดิมๆที่มันดีแล้วมีน้ำใจและดูน่ารักของพวกเราเนี่ยมันหายไปแล้วคุณจะมีแรงไปเอาแรงกันไหมคุณก็เป็นเบาหวานคุณก็เป็นความดันโดนอะไรเป็นแผลก็ตีนจะเน่าแบบเนี้ย
ค่ะ อาใช่ <chuckles> โดนแดดก็จะเป็นรม
มันเลยทำให้วัฒนธรรมดีๆเนี่ย
เออ จะเป็นลม <chuckles>
ใช่โดนแดดก็เป็นลมใช่อันนี้มันก็เลยหายไปวันนี้เนี่ยถ้าเกษตรกรรุ่นนี้รุ่นนี้กลับมากันอย่างนี้มาเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตวิถีชีวิตชาวนามันจะมีความสุขคนเฒ่าคนแก่ลูกหลานเนี่ยมันจะมีความสุขความอบอุ่นในวัฒนธรรมเดิมๆได้
ค่ะ ค่ะ ณ วันนี้เกษตรกรรุ่นนี้ รุ่นนี้ ก็คือเกษ เกษตรกรที่รุ่น สามสิบ กว่า กับรุ่น สี่สิบ กว่า ๆ
ครับ
ณ วันนี้ถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่แล้ว
ถือว่าใหม่แล้ว
ทั้ง ๆ ที่อายุ สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า ก็ยังเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่
รุ่นเดิมหกสิบกว่า
โอ้
เอ่อเรามีงานวิจัยอยู่ชิ้นหนึ่งของชาวนามีคนทำให้เราวันนี้ก็คือวิจัยแล้วหกสิบปีขึ้นเฉลี่ยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเห็นก็คือเพชรบุรีนะนาไม่ได้เยอะทำนาสามไร่ห้าไร่แล้วก็ทำผักสองงานสามงานแล้วส่งเก็บผักขายแล้วก็กินผักริมรั้วที่เขาปลูกเองเนี่ยปรากฏว่างานวิจัยระหว่างเพชรบุรีและอยุธยาอยุธยาเป็นหนี้มากกว่า
อืม
เยอะมากแล้วเป็นหนี้ที่ดอกเบี้ยเสียนานแล้วไม่ได้ส่งมานานแล้วมากกว่าเพชรบุรีซึ่งมีผักมีอะไรกินแล้วไม่ได้ทำนาเยอะ
ช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ ถามนิดหนึ่งว่า อ่า เรารวมกลุ่มกันแล้วแหละ ปกติโดยทั่วไปของกลุ่มที่รวมกันแล้วจะมีปัญหาในเรื่องของการกระจายสินค้า จะเอาไปขายที่ไหน ผลิตได้ ข้าวผลิตได้ แล้วจะขายที่ไหน ทางกลุ่มของคุณจินดามีความคิดยังไงเกี่ยวกับเรื่องการกระจายสินค้าบ้างคะ?
ก็คือคือถ้าเกิดเรารวมกลุ่มกันได้เนี่ย ผู้บริโภคตอนเนี้ยอย่างของผมก็มีส่วนหนึ่ง อย่างของกลุ่มเครือข่ายก็มีอีกส่วนหนึ่งบางครั้งบางครั้งกลุ่มเครือข่ายเนี่ยก็ไม่ได้ทำข้าวทุกอย่างนะ เราท้องที่ก็ทำเฉพาะข้าว ข้าวหอมสุพรรณหอมปทุมอย่างเงี้ยแต่ข้าวตัวข้าวหอมนิลข้าวมะลิแดงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่มีพื้นที่ทำ
ตัวนี้ ตัวนี้คือข้าวอะไรคะ
ตัวนี้แหละครับหอมนิลครับ
อ่า เป็นหอมนิล แล้วอันนี้อะคะ
อันนั้นหอมปทุมครับ
หอมปทุม อืม ค่ะ ทั้งสองตัวนี้คือเป็นเกษตรอินทรีย์ เป็นข้าวที่ปลอดสารพิษ
ครับ
เรามีการกระจายสินค้าเหล่านี้ยังไง
ตอนนี้ตอนนี้เราเอาไปขายเองบ้าง นะจากคนที่เราไปขายเองเนี่ยก็จะมีคนที่เขาซื้อกินไปแล้วเขาก็โทรกลับมาสั่ง
อ๋อ โทรกลับมาสั่งได้
ฮะ โทรกลับมาสั่งได้ด้วยแล้วก็จะมีอีกอีกส่วนหนึ่งก็
ค่ะ
จะมีที่ ที่ในในตลาดของที่อู่ทองนะครับที่บ้านผมเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มชมรมเกษตรอินทรีย์อีก เขาก็ให้เอาข้าวเนี่ยไปวางจำหน่ายได้
ค่ะ
นะก็จะมีอีกหลายที่ที่เราเอาข้าวเนี่ยไปวางอย่างกลุ่มเพลินข้าวบ้านเขาก็
ค่ะ
มีข้าวก็จอยกันไป
อืม
นะอย่างของของเรามีข้าวพันธุ์เนี้ยทางทางกลุ่มนู้นไม่ได้ทำก็แบ่งกันของเราไป ของเราไม่ได้ทำข้าวอย่างของกลุ่มเพลินข้าวบ้าน เขาเพลินข้าวบ้านก็แบ่งกลับมาเราก็หาตลาดร่วมกันฮะ
ก็แบ่งกันมา อืม ค่ะ ข้าวสองถุงที่วางอยู่ตรงนี้นี่คือเป็นของกลุ่มไหนคะ
ของของกลุ่มทางผมครับ
อ๋อ ค่ะ ราคาขายปกติทั่วๆไป ถ้าสมมุติว่าจะโทรเข้าไปสั่งซื้อ อันนี้ขายเท่าไหร่
หอมนิลกิโลละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนปทุมเนี่ยกิโลละหกสิบบาท
อืม อันนี้เป็นราคาส่ง
ใช่ค่ะ
ราคาส่งหมายความว่าต้องซื้อจำนวนเท่าไหร่ถึงจะได้ราคานี้
อยู่ที่สองร้อยโลขึ้นค่ะ
อ๋อ แต่ว่าถ้าซื้อปลีกล่ะคะ สมมุติว่าพัชชาจะซื้อสองถุงเนี้ย ราคาปลีกถุงละ
ราคาปลีกถ้าอย่างหอมนิลก็กิโลละแปดสิบบาท
ก็อีกห้าบาทเอง
ใช่
อืม ถ้าสมมุติว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้าน ไม่ได้เป็นเกษตรกรหรือเป็นเกษตรกรก็ตามแต่สนใจจะสั่งซื้อต้องติดต่อทางกลุ่มได้ยังไงคะ
ก็สามารถติดต่อเข้าได้ค่ะ ถือว่าจะเข้าไปสั่งทาง Facebook ก็ได้
อ๋อมี Facebook ด้วยอืมทันสมัยเนาะอ๋อ
มี Facebook ค่ะเดี๋ยวนี้ชาวนารุ่นใหม่ค่ะ
ทันสมัยนะ Facebook อะไรคะ
ก็กนกพรเดชจันทร์เลยค่ะ เพราะว่าเรา
ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยเครือข่ายเราเนี่ยเราเราร่วมกัน
ค่ะ
คือเราไม่ได้ปิดกั้นว่าของเราเองเราเป็นแบรนด์นี้เราจะต้องขายแบรนด์นี้ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเราเนี่ยเราไม่ได้ทำข้าวได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ข้าวในกลุ่มของเราในเครือข่ายเราต้องเป็นอินทรีย์ เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อน จะบอกว่าเราตรวจสอบ
อินทรีย์ของเรานะ ไม่ใช่อินทรีย์ตาม
อินทรีย์ของ
ตามกฎหมาย
ไม่ได้ตามกฎหมายอินทรีย์ของเราคือขบวนการของพวกเราเนี่ยเรามีกระบวนการตรวจแบบเครือข่าย
อ่า ค่ะ
เครือข่ายอย่างเราเนี่ยอย่างพี่อย่างพี่จินดานี่ก็มีเครือข่าย
จินดา
แต่ว่าเรามีตัวแทน ตัวแทนจากแต่ละเครือข่ายเนี่ยมีการตรวจตรวจตรวจแปลง
อ๋อเหรอหมายถึงว่าหมายถึงว่าอย่างสมมติพัชชาจะปลูกข้าวอินทรีย์อาจจะเอามาขายพัชชาบอกแล้วว่าเนี่ยข้าวอินทรีย์นะต้องลงมาตรวจแปลงข้าวด้วยเหรอตรวจแปลงนาด้วย
ก็คือบางครั้งเนี่ยเราต้องลงไปดูค่ะ ต้องไปลงไปดูว่าชาวบ้านอ่ะ เราจะเรารู้เลยนะว่าถ้าเกิดคนทำอินทรีย์นานๆเนี่ยจะรู้เลยว่าแปลงนี้ใช้เคมีหรือเปล่า
เหรอทำไมอ่ะมันมีอะไรบ่งบอก
เพราะว่าลักษณะของบ่งบอกนะ
ค่ะ
อย่างแรกเลย เอ่อวิถีของ น้ำ
อืม
วิถีของพืชในน้ำ ก็คือวัฏจักรของเอ่อ
อ๋ออ่าอ่าถ้ามีเคมีพืชน้ำบางอย่างมันจะต้องตายมันจะเกิดไม่ได้
ระบบ พืชน้ำจะไม่ขึ้นมันจะตายใช่ อย่างถ้าเกิด
สัตว์น้ำก็ตาย
สัตว์น้ำก็ตาย
อื
อย่างถ้าเกิดเดินไปเนี่ยถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้านาเคมีมีบัวขึ้นไหม
ม
มีสาหร่ายไหม ไม่มีนะคะ
อืมมีปลาเข็มไหม
มีปลาไหมในนั้นไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราเดินไปเนี่ย ในนั้นมีทั้งบัว มีทั้งสาหร่ายขึ้น มีปลาอยู่ มีเขียดร้อง มีจิ้งหรีด มีแมลง สังเกตได้ง่ายแมงปอ
ค่ะ
เพราะว่าแมลงปอเนี่ย ถ้าแปลงไหนเป็นอินทรีย์เนี่ย เขาจะเติมตอไอ้นั่นแบบมาบินตอมเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อื
เพราะว่ามันจะมีแมลงไม่ดีอยู่
ม ค่ะ
เขาก็จะมากิน
อ๋อแมงปอนี่แมลงปอนี่เป็นแมลงดี
แมลงดีเป็นตัววัดได้
อ่า
เป็นตัววัดได้อย่างหนึ่งกับสิ่งที่เกษตรกรอินทรีย์ทำ
อืม
คือบางถ้าเกิดเราเดินไปเคมีอ่ะ บางทีก็มี แต่ว่ามันจะมีน้อยมาก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ามันไม่มีแมลงไม่มีแมลง
อืม
ทั้งดีและร้ายให้เขากิน
ค่ะแมงปอก็ไม่อยู่
แต่ แมงปอก็ไม่อยู่ แต่แมลงปอเนี่ยจะมาอยู่ในแปลงที่ทำนาอินทรีย์ เราสังเกตได้จากระบบนิเวศ ของแปลงนาที่มันกลับคืนมา ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะไม่เจอแล้ว แมลงตัวห้ามตัวเบียน
อืมค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยถามว่าเกษตรอินทรีย์ต้องรู้จักไหม เกษตรอินทรีย์ทุกคนต้องรู้จัก
ค่ะ
ต้องรู้จักตัวดีและตัวไม่ดี ตัวห้ามตัวเบียนคือตัวดีและตัวไม่ดี
ตัวดีอืมอืม
เพราะฉะนั้นทุกคนต้องรู้ระบบนี้
ค่ะ
พอเรามีการตรวจแปลงเนี่ย มันกลับเหมือนกับว่าเรา สร้างความซื่อสัตย์ให้กับผู้บริโภคที่กินกับเรา ซึ่งเขาไม่ได้ไม่ได้ดูที่มาตรฐานนะ ตอนนี้ต้องบอกว่าแบรนด์ของเราคนในสุพรรณเนี่ย คนส่วนใหญ่ที่เป็นผู้บริโภคไม่ได้มองที่มาตรฐานมอก
แต่มองที่มาตรฐานจิตใจ
ไม่ได้มา มองที่มาตรฐานของใช่ค่ะ
ของเกษตรกร
ของความจริงใจของเกษตรกรความซื่อสัตย์มากกว่า เพราะว่า อย่างอย่างต้องบอกว่าอย่างของกลุ่มเพลินข้าวบ้าน หรือวิสาหกิจชุมชนเนี่ย เขาจะเป็นแบรนด์ที่อนุรักษ์ข้าวพื้นเมือง ซึ่งส่งขายให้คนเมืองกิน
ค่ะ
แล้วคนเมืองเขาก็มีการตรวจแปลงเหมือนกัน